ตอนนั้นมันโตแค่สี่เซนเอ่อเป็นไทรอยด์มันจะไม่มีระยะ
อ๋อ เป็นแต่เป็นมะเร็งไทรอยด์ประเภทหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็หมอก็เลยเจาะเจาะไปตรวจแต่เราชิ้นเนื้อมันน้อยจนตรวจไม่ได้
มันคืออาการปัญหาตอนนั้นเกิดอะไรบ้างอาการที่เราเป็น
อืม จะมีเหนื่อยแล้วก็เพลียค่ะ
แล้วรักษายังไงบ้างฮะ
ก็คุณหมอแนะนำว่าถ้ามันแข็งเนี่ยก็ต้องผ่าแล้วก็ตัดสินใจผ่าเอ่อถ้ารอตามคิวก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนเราก็เลยไปที่เอกชน
อืม
ก็ผ่าพอผ่าออกมาไปฟังผลก็คือมันเป็นเอ่อชิ้นเนื้อไม่ดีค่ะ
อืมเป็นเนื้อร้าย
เป็น เป็นไทรอยด์แบบมะเร็งไทรอยด์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าการผ่าเนี่ยมันจะออกไม่หมดค่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปกลืนแร่ต่อ
ครับ ต้องกลืนแร่เห็นบอกว่าทรมานมากเลย
ใช่ก่อนที่จะกลืนแร่ค่ะเราไปอ่านข้อมูลแล้วก็ต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณ สามสี่ วันใช่ไหมคะโดยที่แบบอยู่ห้องไม่มีคนเข้าไปได้เลยเพราะมันรุนแรงนะคะ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็เตรียมผลไม้ค่ะแล้วก็อาหารเตรียมทุกอย่างที่เขาไปดูไปอ่านรีวิวไปอ่านคนที่เขาเคยไปกลืนแร่ก่อนแล้วทีนี้ก็เลยติดต่อพี่ป้อมเพื่อจะเอาอูมิแล้วก็เอ็กโซไปด้วย
จริงๆตุ๊กตาก็รู้จักตัวผลิตภัณฑ์เราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อะไรไหมฮะ
ตอนหมอบอกปุ๊บนี่เรานั่งร้องไห้ตั้งแต่นั่งร้องไห้อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงหกโมงเย็น
โอ
ตั้งแต่บ่าย้สองบอกคุณแม่ค่ะคุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรก็รักษาไป
อืม
เพราะมันเป็นแล้ว
ตอนนั้นคือเรากังวลว่าไอ้เนื้อร้ายเนี่ยที่เราร้องเนี่ย เราเราคิดไปถึงอะไร
เพราะว่าลูกเล็กอยู่
อาจจะ ลูกยังเล็กอยู่ใช่ไหมครับ กี่ปีมาแล้วตอนนั้น โอ้โห
ใช่ค่ะ
คราวนี้
ก็คือตอนนั้นเราเลี้ยงลูกเองแล้วเราก็ลูกเล็กอยู่แล้วก็คุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
คือเรากลัวว่าเราอาจจะดูแลเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
คราวนี้ตอนที่เราเรารู้จัก เอ็กโซ่ ทำไมเราเลือก เอ็กโซ่ กับอูมิไปใช้ในตอนรักษาครับ
เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะช่วยในเรื่องแบบลดไข้ได้เพราะว่าเราอ่านรีวิวแล้วว่าหลังกลืนแร่แล้วมันรุนแรงมากบางคนก็อาจจะเป็นไข้สูงจนแบบช็อกหรือก็เป็นตะคริวที่หัวใจก็อาจจะแบบทำให้เราเสียไปได้หรือว่ารุนแรงเราไม่รู้ว่าจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับเรา
ทานแล้วดีขึ้นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราไปรักษา
ก็ พอกลืนแร่นะคะเราจะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีคุณหมอคอยดูกล้องเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าอืมถ้าเกิดเกิดอาการอะไรขึ้นก็คือเราต้องยกมือแล้วก็พูดผ่านไมค์
ผ่านกล้องเพราะว่าเขาเข้ามาในห้องไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะคุณหมอก็เหมือนกัน
เพราะว่ารังสี รังสีของการรักษามะเร็งไทรอยด์เนี่ยจะเป็นไอโซโทปที่เป็นพิษต่อต่อมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้น
แม้แต่อาหาร
แม้กระทั่งอาหารก็คือโดนโดนอะไรก็จะตัวติดรังสีไปหมดเลยนะครับอืม
ก็วันนั้นที่ก่อนที่จะเข้าไปกินแร่ค่ะก็พกอาหารเอาผลไม้ไปเป็นกิโลเลยค่ะแบบหลายๆอย่างแล้วก็อาหารติดตัว คุณหมอไม่ให้เอาเข้าทั้งหมด
คุณหมอเอาให้ทิ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ยกเว้น
เจล
อูมิกับเอ็กโซที่เอาเข้าได้
เพราะเพราะเรามีฟลอยด์ป้องกันไว้ใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ให้ดูหมดทุกอย่าง
อืม
จนคุณหมอบอกว่าอันนี้เอาเข้าได้ แต่ที่เหลือให้เอาทิ้งหรือว่ากลับบ้านหมดเลย
เพราะว่าของสดเอาเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าเรากินเข้าไปมันมีพิษตกค้าง
อืมสารพิษ
แต่เราอะฟลอยด์ของเราพิเศษครับ
พอพอกลืนแร่คืนแรกก็ประมาณตีสี่อะค่ะ ก็มีอาการแบบ ตรงนี้เริ่มบวม แล้วก็มีไข้สูง
อืม ตามรีวิวเลย
ใช่
ครับ แล้วก็เริ่มกินเจลยังไงบ้างครับ
แล้วก็ ก็ทานเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเริ่มมีไข้แล้ว
กินกี่ซองยังไงบ้างฮะ
ก็ทานไปหมดเลยค่ะ
คือ คือมีเท่าไหร่ตอนนั้น ไม่นับ ไม่นับ ไม่นับจำนวนละ
ใช่เพราะว่ามันจะอาเจียน อยากมันเหมือนคนเป็นไข้พร้อมกับตรงนี้มันบวมมันก็จะปวดขึ้นสมอง
คือมีเอ็กโซสลับกันไปมูกตลอดไม่หยุด
ใช่ค่ะ แล้วก็ทานน้ำทานข้าวไม่ได้เลย
อืม
เขาจะมีอาหารมาหยอดให้ตรงข้างหน้าประตู อาหารเรากินไม่ได้เลย แล้วก็สิ่งที่เขาให้คือมะขามเปียก
อืม
เพื่อให้ต่อมน้ำลายทำกลับมาทำงาน ที่มันบวมอาจจะแบบต่อมน้ำลายไม่ไม่ทำงานค่ะ
อืม
มันเลยบวมแล้วทำให้เราเป็นไข้ ตอนนั้นน่ะของเคสอื่นเขาอาจจะแบบทานข้าวได้ ของตาเนี่ยทานข้าวไม่ได้เลย ก็คือมะขามเปียกที่เขาให้ก็ไม่ได้เลย
อืม
มีแค่อูมิกับเอ็กโซอะค่ะที่ทานได้แล้วก็ทำให้ตรงเนี้ยมันยุบลง
อืม
แล้วต้องคอยอาบน้ำตลอดเวลาทั้งทั้งวันนะคะเพื่อให้
ตัวร้อนๆ
เพื่อให้ลดรังสี
อ๋อ
ไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้านเขาจะมีระยะให้เราเอ่อวัดรังสีค่ะ ทุกทุกวันจะมีวัดรังสี ถ้าผ่านไปแล้วสามวัน ถ้าไม่รังสีไม่หมด ก็ต้องอยู่ต่ออยู่ต่อ น่าจะเข้าวันที่สี่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เราก็ ก็ตรวจวัดรังสีจนหายดี
จนแบบคุณหมอให้กลับบ้าน
อ๋อ หลังจากนั้นเราก็กลับไป กลับไปเนี่ยเราก็อยู่ในห้องคนเดียว
ใช่ค่ะ อยู่ต่ออีกประมาณอาทิตย์หรือว่าครึ่งเดือน
ก็คือไม่ให้คนอื่นเข้ามาใกล้เรา
ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบยังไม่มีครอบครัวหรือว่าเด็กเล็กๆ อย่างลูกสาวเนี่ย ได้เห็นหน้ากันไกลๆค่ะ
อืม
เออเขาอาจจะเป็นแบบ
เป็นหมันอะไรอย่างนี้ใช่
เอ่อเป็นหมันได้เลย
บอกว่าไง
คุณหมอให้เราไปตรวจทุกหนึ่งเดือนค่ะ follow up ทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็เว้นเป็นสองเดือนแล้วเป็นสี่เดือนหกเดือนครั้ง แล้วก็
อืม
ตอนนี้เป็นสองปีครั้ง
สองปีครั้งนี้ เรื่องราวนี้กี่ปีที่ผ่านมาแล้วครับ
น่าจะเกินห้าปีนะคะ เพราะประมาณแปดปีได้ค่ะ คือมันเลวร้ายจนเรา
อืม
ไม่อยากจะ
ไม่อยากจำ
ไม่อยากจำเลยนะฮะ แต่ก็เหมือนว่าเราแข็งแรงทุกวันนี้ก็กิน เอ็กโซ อูมิเรื่อยๆ
กินเอโซอูมิแล้วก็ทานยาเอ่อพอเราตัดไทรอยด์ไทรอยด์ตอนนั้นเป็นข้างเดียวใช่ไหมคะ และอีกข้างหนึ่งคุณหมอบอกว่ามันเป็นประมาณเซนครึ่ง
อืม อืม เอาออกก่อน
ก็เลยตัดสินใจถ้าเกิดเราออกทั้งสองข้างก็ต้องทานยาไปตลอดชีวิต
อืม เป็นฮอร์โมนไทรอยด์นะ
ใช่ค่ะถ้าเอาออกข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็มีโอกาสจะโตหรือว่าจะเล็กลง เราก็เลยตัดสินใจบอกว่าเอาออกทั้งสองข้าง ก็เลยทานยาตลอด
ครับแล้วก็เป็น เอ็กโซ อูมิเพื่อป้องกันดูแลการกลับมาไม่ให้กลับมา
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลามไปเป็นมะเร็งเอ่อต่อมน้ำเหลืองได้
อืม
ก็เลยต้อง follow up
ครับ
สองปี
ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดอยู่เสมอแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มากรุงเทพนะครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะ
ตุ๊กตามากๆนะขอบคุณมากๆเลยครับ